จะยังไงก็ต้องทำลายเกราะป้องกันนั้นให้ได้ เราจำเป็นจะต้องได้ตัว Guyferd มา
เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เอาศพ เฮ้ย
ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
ก็ในแผนที่นี่มันขีดไว้น่ะ ยังไม่ถึงนี่นาทำไมให้เขาไปคนเดียวล่ะคะด็อกเตอร์ก็
ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นน่ะสิ ไม่อยากให้พวกเธอต้องเข้ามาพัวพันด้วยเลย
แค่นี้ก็มากพอแล้วล่ะค่ะเอาแต่ใจตัวเองจริงๆเลย
แล้วภูเขาเคนโนริวเนี่ยมีอะไรอย่างนั้นเหรอมีอะไรหรือเปล่าอ่ะฮะ
มีปรมาจารย์ที่เก่งกล้าในปรัชญาของเคนโนริวครับ ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของการสอนมวยอ่ะซึ่งถ้ามาประกอบกัน ก็จะเป็นเคนโนริวที่สมบูรณ์เลยล่ะ
อุ๊ยนั่นอะไรอ่ะ
หลบเร็ว ที่ลังน่ะ ระเบิดอาร์คไลท์นี่นะ
อะไรครับ
กระสุนระเบิดแรงสูงลูกเดียวสามารถพังเขื่อนได้ทั้งเขื่อนเลยล่ะ
แล้วทำไงดีล่ะคะด็อกเตอร์
อันที่ติดตามไปดีกว่ายูเธอไปบอกเรื่องนี้กับโกนะ ส่วนเรอิมาด้วยกันนะมา
ค่ะ
ไปทางไหนอ่ะ
ไหนล่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้เรอิเร็ว
ค่ะค่ะ ไม่มี ไม่มีอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอย่านะ อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยนี่ไง อะไรอ่ะ เอาอีกละ อะไรกันเนี่ยฮะ คุณกอไปอยู่ที่ไหนกันนั้นเนี่ยนะ
นอนแถวเนี้ยระวังหมีจับไปกินนะ รีบไปสิ
จิตไม่ได้เป็นพลังจิตเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ทำให้กำเนิดทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ปรับสมดุลระหว่างชีวิต จำไว้ เฮ้ย
ฮึบฮึบเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
อัพ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเข้า
คุณโกครับ
อยู่
มีอะไรเหรอ
อยู่ทำไมมาที่นี่ได้ล่ะ
คราวเนี้ยพวกมันเอาระเบิดมาพี่ผมเนี่ยกำลังตามพวกมันไปครับ
ว่าไงนะ
ปล่อยนะ
เดี๋ยวว่าอะไรอีกเจ็บไหม โอ้โอ้
เอายัง
เริ่มได้
ครับครับครับ
อ่ะมาเฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ
หมุนมาอีกแล้ว
เจ้าปีศาจแม่น
อย่ามาฝางนะไฟจัดการกับมัน
เจ้านายพูดไม่ชัด
โอ้ เอามาเลย
ครับเจ้านายบอกฝางมัน
อย่ามาฝาง
เฮ้ยฝางเรามาจากอำเภอฝางไงเฮ้ย นี่นะ เราฝางมันไม่ได้แล้วครับ
ฝางไม่ได้
คราวนี้ไม่เหมือนก่อนแน่นอน
ไม่มีประโยชน์หรอก อีกไม่ช้าคือจะระเบิดอยู่แล้วภูเขานั่นแหละใหญ่ๆนะไม่มีอะไรเหลือหายหมดเลย
เรื่องอะไรจะยอมไม่ทำแบบนั้น
ไม่ยอมเข้ามาดิ
ฮึบนี่
เดี๋ยวจะเอาแหลมๆรับเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
เลย แย่แล้ว
เฮ้ยแย่นี่แทง
เฮ้ย นี่นะโอ๊ย
ว่านี่เอา
เจอหนามมันโอ๊ยเฮ้ย
แหลมแทง แหลมแทงแทงแทงทั้ง
เฮ้ย
ถ้าแปลงร่างได้แล้วก็
ช่วยด้วยช่วยทีสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวสิอย่าแปลง
เตะผิด
โก
ร่างไม่ได้เฮ้ย
พี่ครับ
ว้ามาช่วยแล้วมาเจอกันรุ่นใหญ่หน่อยปัก
เย้
มาเลย
เอ้ย
เฮ้ย
มาเลย
มา เฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ยตาฉันบ้างนะนี่นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ยมาช่วยพี่หน่อยเร็ว
แกะหน่อย
มือเปล่าสู้ไม่ได้หรอกแบบนั้น
โอ้ยมีไหม มา เอาเลย เฮ้ย นี่กระโดด มา ผมช่วย
ใครอย่านะนี่อย่าทำอะไรฉันนะอย่านะ
เฮ้ยจะช่วยแก้มัดให้ นี่ ดึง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 
ตัวผู้ร้าย
อ้าวโธ่ถอยไปหนูปล่อยเองปล่อยน้าเองปล่อยใจแอน
โอ้ ขอบใจมาก
โอ้
เร็วเข้า
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาใจแอนมาแล้ว เฮ้ยนี่นะรู้จักใจแอนทุบซะเลยทุบเตะเตะเตะทุบ
นี่ทางใต้ดินจุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ข้าจะให้ดู วิชาขั้นสูงสุด เฮ้ยโกคิโซ่รวมพลัง ดู แปลงร่างเป็น Guyferd
แปลงร่างพี่ชอบ ร่างแปลงมันสวยกับพี่
ช่างมันสี
เร็ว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  เร็วเข้า
ไปทางไหนดี
เวลาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางโน้นไปทางโน้น
ทางโน้น
แยกกัน เร็ว
เข้ามาเลย Guyferd มาสู้กัน
เลย
ฮึบพับพับพับฮึบ สีเทคนิคบาดตาเรา นี่แหละแซ่ไปนะแซ่ไฟฟาดฟาดซ้ายฟาดขวาฟาดขวาฟาดซ้าย เราจะควงโอ้ยควงไม่ทันโอ้ยจะควงไอ้ปล่อย
นี่
โอ้ยยาวแซ่ไปนี่แหละ
แส้ไฟฟ้าเหรอ
ใช่ปับปับปับดูดดูนี่ไฟ220
โอ้ย นั่นไง
ดูดดูดมา
โบกิตระเบิดปราวอยู่ไหน
เฮ้ยสายไปแล้วอย่าถามเหลือเวลาอีก2 นาที โอ้แกไม่รอดเท่งถึงหมด
ว่าไงนะ
ยูเจอแล้วเหรอ
ระวังเลยนะ
เราต้องตัดสายมันออกอ่ะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนั่นมัน ตัดเส้นแดงหรือว่าเส้นขาวดีเส้นไหนตัดผิดอะตูม เส้นไหนหนอ
เหลืออีก30 วิ
อีก20 วินาที
น้อยนะแก
10 วินาที
เส้นแดงอะแดง
เฮ้ยศูนย์แล้ว ตูมสิ ตูม เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่ตูมเฮ้ยทำไมไม่ระเบิดเฮ้ยไม่ตูม เฮ้ย
เพราะว่าพระเจ้าไม่เข้าข้างคนชั่วไงเล่าแกแพ้แน่
ไม่แพ้แพ้สิแพ้เฮ้ยอย่าเอาแส้ไฟฟ้าไปเล่นบ้าเกิน
นี่ไง เฮ้ย
มา
มา นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เล่นพับนอกพับในโอ้ยเบา
นี่ นี่ นี่
อย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลโอ้ย
เฮ้ย
ฉันแพ้ลูกเบิ้ลโธ่
พลัง เจอนี่หน่อยแล้วกัน
อะไร
พลังใหม่
ฮะ
เฮ้ย
อะไรวูบวูบไปกัน
พลังสายฟ้าเคนโนเร็วนี่
ย่อยปืด
โอ้ย หัวฉัน
เรารอดตายแล้วล่ะ มันไม่ระเบิดละ
มันถึงได้รู้ว่าสีแดงอ่ะ
ฉันดูในหนังสือนะคะเขาบอกว่าสีแดงเป็นสีนำโชคอ่ะ
โอ้ ดูดวง
เดาเอา
วิ่งหน่อยเนี่ย
คุณโก
อุ้ย นี่ปลอดภัยใช่ไหม
เป็นเพราะคุณแท้ๆเลยถึงได้เจอเรื่องร้ายๆแบบนี้อ่ะชื่อ
เดี๋ยวสิก็ทำไมที่นี่เองนี่นะทำไมฉันต้องรับผิดชอบด้วยแล้วฉันไม่รับผิดชอบนะบอกให้
ก็ไม่ได้อยากจะตามมานักหรอกหน้าเธอ
เรอีก็เป็นซะอย่างนี้แหละนะ เอา เป็นอะไรไปอยู่
ฮะ
เป็นไร
ไม่มีอะไรครับ
เอา
เฮ้ยติดตามตอนต่อไป